สำหรับส่วนที่ 2 เราจะมาพูดเกี่ยวกับกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องในการพักการลงโทษกันนะครับ โดยตัวกฎหมายที่เกี่ยวข้องนั้นจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ 1. พระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช 2560 2. กฎกระทรวงกำหนดประโยชน์ของนักโทษเด็ดขาดและเงื่อนไขที่นักโทษเด็ดขาดซึ่งได้รับการลดวันต้องโทษจำคุกหรือการพักการลงโทษและได้รับการปล่อยตัวต้องปฏิบัติพุทธศักราช 2562 และ 3. ประกาศกรมราชทัณฑ์เรื่องหลักเกณฑ์การพิจารณาพักการลงโทษพุทธศักราช 2562 เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกคือพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช 2560 จะมีมาตราสำคัญ 2 มาตราคือมาตราที่ 52 วงเล็บ 7 และมาตราที่ 53 ดังนี้ครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการพักการลงโทษส่วนที่ 2 คือ กฎกระทรวงกำหนดประโยชน์ของนักโทษเด็ดขาดและเงื่อนไขที่นักโทษเด็ดขาดซึ่งได้รับการลดวันต้องโทษจำคุกหรือการพักการลงโทษและได้รับการปล่อยตัวต้องปฏิบัติพุทธศักราช 2562 ซึ่งมีดังนี้ครับ โดยคณะทำงานเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษประจำเรือนจำมีจำนวน 7 ท่าน ประกอบด้วยผู้แทนจากหน่วยงานภายในกระทรวงยุติธรรมและภายนอกกระทรวงยุติธรรม ดังนี้ ผู้บัญชาการเรือนจำประธานคณะทำงาน ส่วนคณะทำงานประกอบด้วยผู้แทนกรมการปกครอง ผู้แทนกรมคุมประพฤติ ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และเจ้าพนักงานเรือนจำซึ่งผู้บัญชาการเรือนจำแต่งตั้งจำนวน 2 คนเป็นคณะทำงาน และให้เจ้าพนักงานเรือนจำคนหนึ่งเป็นเลขานุการทำหน้าที่คัดเลือกนักโทษเด็ดขาดที่สมควรได้รับการพักการลงโทษและเสนอมากรมราชทัณฑ์ โดยคณะทำงานเพื่อพิจารณากลั่นกรองในการพักการลงโทษมีจำนวน 10 ท่าน ประกอบด้วย รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ซึ่งกำกับดูแลกองทัณฑปฏิบัติ ประธานคณะทำงาน ส่วนคณะทำงานประกอบด้วย ผู้อำนวยการกองทัณฑปฏิบัติ ผู้อำนวยการกองพัฒนาพฤตินิสัย ผู้อำนวยการกองบริการทางการแพทย์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานมาตรการควบคุมผู้ต้องขัง ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการจำแนกลักษณะผู้ต้องขัง ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 3 ท่าน และผู้อำนวยการกลุ่มงานพักการลงโทษ คณะทำงานและเลขานุการ เมื่อคณะทำงานเพื่อพิจารณากลั่นกรองในการพักการลงโทษ พิจารณากลั่นกรองเรียบร้อยแล้ว จะเสนอความเห็นต่อคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษอีกชั้นหนึ่ง โดยคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษ ประกอบด้วย ผู้แทนจากหน่วยงานภายในกระทรวงยุติธรรม และภายนอกกระทรวงยุติธรรมจำนวน 19 ท่าน ดังนี้ ปลัดกระทรวงยุติธรรม ประธานอนุกรรมการ ส่วนอนุกรรมการประกอบด้วย รองปลัดกระทรวงยุติธรรม หัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านพัฒนาพฤตินิสัย อธิบดีกรมคุมประพฤติ อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ผู้แทนกระทรวงสาธารณสุข ผู้แทนสำนักงานศาลยุติธรรม ผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุด ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้แทนกรมการปกครอง ผู้แทนกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ที่กำกับดูแลกองทัณฑปฏิบัติ ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 2 ท่าน ผู้อำนวยการกองทัณฑปฏิบัติ อนุกรรมการและเลขานุการ ผู้อำนวยการกลุ่มงานพักการลงโทษ กองทัณฑปฏิบัติ อนุกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ และหัวหน้าฝ่ายพักการลงโทษที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการกองทัณฑปฏิบัติอีก1คน อนุกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ มีอำนาจหน้าที่พิจารณาให้ความเห็นชอบในการพักการลงโทษ กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการพักการลงโทษข้อสุดท้ายคือ หลักเกณฑ์การพิจารณาการพักการลงโทษ พุทธศักราช 2562 ซึ่งจะต้องพิจารณาด้วยความละเอียดรอบคอบ และนักโทษที่ผ่านเกณฑ์ถึงจะได้รับการพิจารณาการพักการลงโทษ โดยเกณฑ์การพิจารณามีดังนี้ครับ ข้อที่ 1 เกณฑ์การพิจารณาด้านคุณสมบัติ นักโทษเด็ดขาดที่จะได้รับการพิจารณาพักการลงโทษ ต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนภายใต้หลักเกณฑ์ดังนี้นะครับ 1. มีคุณสมบัติครบถ้วนตามมาตรา 52 วงเล็บ 7 แห่งพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช 2560 2. เป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นดีขึ้นไป 3. ต้องโทษจำคุกครั้งแรก หรือการกระทำผิดในครั้งก่อน เป็นความผิดที่กระทำโดยประมาท หรือความผิดลหุโทษ 4. ผ่านการกลั่นกรองจากคณะทำงาน เพื่อพิจารณากลั่นกรองในการพักการลงโทษ 5. มีผู้ดูแลอุปการะซึ่งมีความพร้อมในระหว่างพักการลงโทษ 6. มีระยะเวลาการคุมประพฤติไม่เกิน 5 ปี 7. ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยเกี่ยวกับยาเสพติด เครื่องคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ เครื่องมือสื่อสารอื่น 8. ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยกรณีอื่น ภายในระยะเวลา 6 เดือน ก่อนเสนอขอพักการลงโทษ 9. ไม่อยู่ระหว่างดำเนินการทางวินัยทุกกรณี 10. ไม่มีโทษกักขัง หรือไม่ถูกคุมขังตามหมายขังในคดีอื่น เกณฑ์การพิจารณาพักโทษ ข้อ 2 ให้คณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษ หรือคณะทำงานคัดเลือกนักโทษเด็ดขาดในชั้นเรือนจำ ตรวจพิจารณาคุณสมบัติของนักโทษเด็ดขาดก่อนให้ความเห็นชอบพักการลงโทษ โดยคำนึงถึงพฤติการและลักษณะความผิด และองค์ประกอบอื่นๆ ดังนี้ครับกไก่ ด้านพฤติการจะพิจารณาจากพฤติกรรมของนักโทษระหว่างอยู่ในเรือนจำตามเกณฑ์ดังนี้ครับ ขอไข่ ด้านลักษณะความผิดจะพิจารณาจากลักษณะความผิดที่นักโทษเด็ดขาดได้กระทำว่าเข้าข่ายความผิดเหล่านี้หรือไม่ครับ และคอควาย การพิจารณาองค์ประกอบอื่นๆ เช่น 1. ความน่าเชื่อถือของผู้อุปการะ 2. สภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวนักโทษเด็ดขาด 3. การประกอบอาชีพของนักโทษเด็ดขาดภายหลังได้รับการปล่อยตัวพักการลงโทษ 4. การเยียวยาความเสียหายให้กับผู้เสียหาย และหลักเกณฑ์การพิจารณาการพักการลงโทษข้อที่ 3 คือ กรณีความผิดตามข้อ 2 วงเล็บขอไข่ ต้องมีเหตุผลพิเศษสนับสนุน การใช้ดุลพินิจของคณะกรรมการพักการลงโทษ และคณะกรรมการคัดเลือก โดยคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษ หรือคณะกรรมการคัดเลือกนักโทษเด็ดขาดในชั้นเรือนจำ จะมีอำนาจใช้ดุลพินิจพิจารณาผ่อนปรนให้ได้รับการพักการลงโทษ ด้วยเหตุผลอย่างหนึ่งอย่างใด ดังต่อไปนี้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการพักการลงโทษนะครับ